กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงกันเบิดสุผู้สู่คนทางลาวทางไทยและทางต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พบกับ YouTube สาวแรมเชโนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สาวแรมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปทางอู่เด้อพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเพิ่นแปลงรถแปลงรางเนาะพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเนาะเอาไปหาเบิ่งหาซ่องกันเลยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง รถด้ามพ่อแม่พี่น้องเบอร์สิบสองเนาะ ติดยามมื้อเช้าพ่อพี่น้องเพิ่นติดยากเนาะ
มีสามจุดที่เพิ่นจะได้เช็กเนาะพ่อพี่น้องเนาะ หนึ่งคือจุดเชื้อเพลิงเนาะพ่อพี่น้อง สองคือไฟเนาะ สามคืออากาศเนาะพ่อพี่น้องเนาะ จุดจังหวะจุดระเบิดให้ตรงเนาะพ่อพี่น้อง ส่ำนี้ก็ติดได้แล้วรถเนาะเพิ่นว่า
ตัวเซ็นเซอร์เป็นเพียงองค์ประกอบเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นว่าเนาะการเลย สร้างเพิ่นเริ่มมาเสกพ่อพี่น้องมาแปลงอีกเนาะ ได้ยกด้ามไว้อยู่นี่พ่อพี่น้อง ได้ได้ได้ ดุดส่วนหินนะพ่อพี่น้อง เป็นกองใหญ่เลยเนาะ ทางนี้ <laughs> ไอ้โอ้นั่นเนาะ มาดุด <laughs> ถ่ายรถดุดเลยชนหินเนาะ หินใส่กองลงแปลงแปลงกองหิน เป็นระเบียบ นั่น ข้างกันเลยเนาะ <laughs> ด้านข้างรถด้ามเลยเนาะ เนาะ อ้าวชวนหินกันเลยเนาะ ตลาดจัดจัดเลยเนาะ เนาะซูมมาใกล้ๆ อืม ทางจอดรถ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิส่วนหินนี่ขึ้นให้กองเดียวเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะเพิ่นสิเอาทรายมาพ่อพี่น้องเนาะรถด้ามคันสิบสองนี่แหละพ่อแม่พี่น้องคันที่สิบสองเนาะเพิ่นจะไปเอาทรายเนาะพ่อพี่น้องตอนสวยเนาะ เอาทรายมาถอกใส่พ่อแม่พี่น้องเอาไว้ต้มยางอาสะพานพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าหินฝุ่นนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถึงจะบดเป็นทรายเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า เมียนให้เป็นระเบียบเลย จอดรถก็ได้ละก็ได้อยู่ได้นี่ได้อีกคันหนึ่ง ดึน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  น่า โอ้ย มากับลูกชายพ่อแม่น้องลูกชายก็มานี่แหละ อุ้มเพิ่นมานำนี่ มันมักเบิ่งรถเด้พ่อแม่น้อง ชายก็มักเบิ่งรถ เด้ ไปแล้ว จ้ะ <laughs> ลูกก็เฮ้อเฮ้อนำลูกก็ได้ เวลาเบิ่งรถนะตาเนาะ ดุด ดุดหินขึ้นใส่กองใหญ่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องไว้เนาะ ไว้บัดต้มยางนะเพิ่นก็มาส่วนเอาอยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปใส่เนาะ ใส่อ่างแล้วพ่อแม่พี่น้องมีอ่างทรายหินต่างหากอ่างใส่ทรายต่างหากพ่อแม่พี่น้องมีสองอ่างเนาะอยู่เทิงเนาะ ไปแล้ว <laughs> ไอ้เฮ้อยังลูกกะ อ่า วันนี้เมียนหินเมียนหยังเพิ่น <laughs> เป็นระเบียบเรียบร้อย น่ารถมันมาแล้ววันนี้ลูกอ้ายเยอะ จอดแล้ว จึม นั่น แม่ <laughs> จึม หาหน่อยก็เห่าบัดนี้ <laughs> สร้างเพิ่นกันเพิ่นน้อยเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็เปลี่ยน ลีนรถเพิ่นพี่น้องตัวนี้ก็เนาะ ด้ามดีวู <laughs> เนี่ยพ่อพี่น้อง ดีวูอันนี้เนาะ ใกล้ๆเพิ่นน้อยซูมให้เบิ่งเนาะ แนมซูมให้เบิ่ง นี่พ่อพี่น้อง จะบอกคือกันพ่อพี่น้องตัวนี้รุ่นฮุนไดพ่อพี่น้อง เอส บี สองเจ็ดศูนย์ อืม โตโยต้า เนาะ มันกล้องโหลดแล้วพี่น้องอะไรเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพ่อพี่น้องตัดเหล็ก ตัดเหล็ก อืม อืม ว้าวเด็กนี่ค่ะพ่อพี่น้อง ตัดให้เสมอกันเลยพ่อพี่น้อง ไปแทกนะพ่อพี่น้อง แทกมันเป็นเป็นรางพ่อพี่น้องคนสิเฮ็ดอันนั้นเนาะ เกี่ยวกับรถรางเพิ่นแหละพ่อพี่น้อง แทกคักแน่เด้ เนาะ เกี่ยวกับรถกับราง สร้างเพิ่นให้ แทกอีก ตัวนี้คือแผนผังเพิ่น เพิ่นแต้มเพิ่นก็มาแทกเนาะ ครับเนี่ย เรียกเฮ็ดงานนี่ ในต้นแล้วเพิ่นเนาะ เป็นคนประกอบแล้วตัวนี้เนาะ นี่นะ แต่เพิ่นก็เอามานี่อีก ตัวแรกก็มาแทกใหม่อีกแล้วเพิ่นเนาะแทกเบิ่งเนาะเพื่อความแน่นอน ตัดอีกตัวใหม่ให้เนาะลบสอง เฮ็ดอีกแล้วเนาะ อยู่กับแม่มอู่กับพ่อพี่น้องเนาะ ขายก็มีรถนี่พ่อพี่น้องรถน้อยๆนี่เนาะรถบดยางพ่อพี่น้องเนาะ ยางน้อยพ่อพี่น้อง แทกข้างแน่พ่อพี่น้อง เอาเม็ดแทกเนาะเอาตามเม็ดเลยพ่อพี่น้อง รถด้ามข้างๆนี่เป็นรถศูนย์แปดเลยเนาะพ่อพี่น้องนี่เพิ่นเพหลายเลยเนาะ นะ ดินเอาออกหมดเลยพ่อพี่น้อง บล็อกเพิ่นก็ด้ามเพิ่นสิแหลมไปสวยเนาะตัวนี้เนาะคันนี้เนาะ นี่เนาะ นี่เนาะพ่อพี่น้อง สร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง พากันเฮ็ดเวียกเนาะ วันนาที <laughs> พอเป็นช่างแล้วก็ต้องเฮ็ดเป็นหลายอย่างเนาะพ่อพี่น้อง เป็นหลายอย่างได้เป็นช่างเนาะ ความรู้ความสามารถของเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นเนาะ ความรู้กินบ่เบิดจักเทื่อพ่อพี่น้องก็บ่มีไผลักได้เนาะความรู้เนาะ อย่างอื่นลักอย่างอื่นลักได้หมดแต่ยกเว้นความรู้ลักกันบ่ได้เนาะพ่อพี่น้อง เพราะมันอยู่ในหัวในหัวสมองเนาะของคนเนาะความทรงจำของเพิ่นเนาะ <laughs> อ้าวเฮ็ดเวียก ได้อีกแล้ว ได้ไปอันหนึ่งอันที่สองกำลังเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้อง อันที่สองกำลังย่างเข้ามา ไปแล้วตอนนี้เนาะ เรียบร้อยแล้ว เอ๊ะเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ กรอบเลยเนาะ งามแล้วบัดนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัส
จักมือละหนูเฮ็ดอันนี้
<laughs>
คิดหนึงล่ะ
หากะเฮ็ด
โอ้วันนี้ละหมดเดือน
<laughs> วานนี้ก็แปลงรถอยู่เนาะวานนี้แปลงรถอยู่ ไปเวียกเลย
เป็นรถ
อ้าวมื้อนี้ก็เช็ครถอีกบ่
เนี่ยครับ
เออแหนมฮัก มักภรรเมียเพิ่น <laughs> มีโบสตัวนั้นสี่เหลี่ยม นี่พ่อพี่น้องรถว่านนี่พ่อพี่น้อง รถด้ามเบอร์สิบพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอช ดี สองเจ็ดศูนย์พ่อแม่พี่น้องเพิ่นติดเบรกว่านนี่เนาะ
ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังไล่ลมรถอยู่เนาะ
กำลังเสกลมรถอยู่ข้างในตอนนี้เนาะ ตามสูงเลยพ่อแม่พี่น้อง พัดพัดชีชีอยู่นี่สร้างกะ ควันหันอยู่นี่นะ ห่างกันสู้ <laughs> นั่นว่างออกหมดเลยบาดนี้ แปลงผักเบิดเลย แปลงยกเลยบาด ยกเครื่องเลย ยกจักร
ซิต้า
เฮ้ย
เฮ้ยต้องสิกินอีกเนาะโอ้ยสีจ้า
เออสบายดีแม่ลูกหัวฉีดจ้าเพิ่นน่ะ
เป็นผู้เปื้อนตายแท้หัวสีตัวนี้ฮะ
<laughs>
เฮ็ดยังฮะ
ล่างๆแล้วก็เอาทบายถูๆนำ
มาเฮ็ดยัง
นี่เพิ่นมั่งหมอไผ่
เป็นเขามาช่วยเลย มือเฮ็ดยังมันมีฮะ
นั่งหมอไผ่หมอพื้น
ที่งานเนี่ยไปเลย
จักหลุดเลย นี่มันยังหลุดด้าม มันด้ามหาสาม
อนามัยใช้ผมบอกกูอนามัยใช้นี่
ว้าว <laughs>
เจ้าเป่าบ่ได้เทียนี่ก็ได้
หัวฉีดรถ โอ้อนามัย มาเบิ่งเด้ แปลงเนาะ
นี่คือเครื่องจักรรถพ่อแม่พี่น้องหารถห้าสามเนาะพี่น้องเนาะเบิดสองอันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นแปลงมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะยกจักรเลยเนาะ อยู่ข้างกันพ่อแม่พี่น้องอยู่นี่เนาะท่อบ่อนนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องท่อสีดำพ่อแม่พี่น้องจะเป็นท่อเทอร์โบเทอร์โบรถเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตัวนี้เนาะตัวเลขอยู่ในเครื่องจักรพ่อแม่พี่น้องเครื่องจักรรถเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เต้นเต้น น้ำ บัดประกอบเข้าแล้วก็บ่ได้ได้อีกแล้วบ่ได้แปลงแล้วบัดนี้ ยกเลย ยกเครื่องเลย ยกไปเลย
ชิต้า
เห็นบ่น้าตา
ไปเอาส่งขาดมาให้ลุงเสร็จนะไว้
ลูกตัวนี้เนาะฮะ
ชิต้า
ต้องขาดที่ซ้ายไหม
ส่งขาดมันแกมาส่งมาลุงเสร็จมือเดียวไว้
<laughs> เอาแก่ให้ลูกนะตา อ้าวพ่อพี่น้องมาวันนี้เนาะก็ถึงเวลาสมาพักควรในเด้อพ่อพี่น้องฉะนั้นจะขอจบคลิปกันเด้อพ่อพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเด้อพ่อพี่น้องเพื่อบ่อยากพลาดคลิปใหม่จากสาวแรมเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อย่าลืมมาคลิปย้อนหลังเด้อพ่อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าเนาะพ่อพี่น้องสบายดี